สวัสดีครับ ก็วันนี้ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ พระโชค สิริคุตโตนะครับ หรือ ทาง ช่องก็ โชค ที พี เอ็น Channel นะครับ ก็ขอสวัสดี ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ ทุกรูปนะครับ ทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพ แล้วก็ขอเจริญพร ท่าน พุทธศาสนิกชนท่านผู้ฟังท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะมาในส่วนของ นะ การ วิเคราะห์ธรรมะนะครับ วิเคราะห์ธรรมะที่เป็น เพลงนะครับ ที่เป็นเพลง สำหรับ ทุกคนที่ เขาเรียกว่า ฟังทุกๆวันเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับตนเองนะครับ ก็ หลายๆเพลงนะ หลายๆเพลงที่ ทุกท่านได้ฟังนะ ทุกท่านได้ฟัง เพลงต่างๆก็ดี วันนี้ก็ จะยกเอามานั่นก็คือ เพลงเพลงหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า เป็นเพลงที่ สะท้อนสะท้อนความคิดสะท้อน สังคม ปัจจุบันได้ดีเช่นเดียวกันนะ นะสะท้อนสังคมปัจจุบันหรือ สะท้อนกลุ่ม กลุ่มคนหรือ คู่หลายๆคู่หลายๆคนที่อยู่กันด้วยกันนะครับ นะ ก็ในส่วนของการทำทำ คลิปนี้ก็ไม่ได้มี จุดมุ่งหวังอะไรมากมายเพียงแค่เป็นเครื่องที่บอกว่า <coughs> แนะนำนะครับเป็นเครื่องแนะนำสำหรับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอในส่วนของเพลงของ นะนักร้องก็ถือว่า <coughs> ตามความคิดของ กระผมเองก็เป็นนักร้องระดับ เรียกว่าตำนานก็แล้วกัน ตำนานนั่นก็คือเป็นบุคคลที่ว่า ทำผลงานออกมาได้ดีแล้วก็เป็นระยะเวลานานนั่นก็คือนักร้อง เพื่อชีวิตนะครับก็คือคุณ พงษ์สิทธิ์ คำภีร์นั่นเองครับพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะ ก็มีผลงานหลายๆเพลงของเขาซึ่ง อาตมาบางบางครั้งบางเวลาก็ฟังเช่นเดียวกันในส่วนของการนำมาเป็น ตัวแปรนะครับเป็นตัวแปรในการประยุกต์ใช้ หรือเป็นข้อแนะนำหลายๆคนว่า ฟังแล้วให้ได้ความคิดนะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับนำเพลงซึ่งอาจจะบอกว่า เป็นเพลงล่าสุดของคุณพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ก็แล้วกันนะครับ นะอาจจะบอกอย่างนั้นนั่นก็คือเพลง ขอโทษนะครับเพลงขอโทษนะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตของในส่วนของเพลงของเขา เพลงนี้ก็ เนื้อหา เนื้อหาดีมากนะครับเนื้อหาดีมากเนื้อหาดีมากนะ มีการสื่อหลายๆมุมมอง <coughs> ของ คนคู่คู่หนึ่งนะครับของคนคู่คู่หนึ่ง หรืออาจจะมองในส่วนของหลายๆมุมของหลายๆคนก็ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไป นะ ฟังในส่วนของเพลงของเขา นะก็ เราจะมาดูในส่วนของธรรมะเสริมก่อนกันแล้วกันนะครับธรรมะเสริม นะธรรมะเสริมซึ่งในส่วนของ คำว่าขอโทษนะครับ คำว่าขอโทษ ซึ่ง ซึ่งบอกว่าคำว่าขอโทษนั้นมันเป็นมันเป็นคำ คำวิเศษนะครับมันเป็นคำวิเศษ นะ หรือแม้แต่บอกว่าในในโลกนี้นะครับในโลกนี้ คำวิเศษคำวิเศษ มีคำวิเศษหลายคำ และก็คำขอโทษนั้น ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งอยากจะบอกตรงนี้ว่า เราถูกสอนเสมอนะ ทุกท่านนะเราถูกสอนเสมอว่า ให้พูดคำว่าขอโทษนะให้พูดคำว่าขอโทษ แต่ในทางจิตวิทยา บอกว่าการพูดคำว่าขอโทษนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำ แสนจะยาก นะทุกคนทำแสนจะยากมาก นะเพราะการขอโทษมันเกี่ยวกับอาการที่เรียกว่า Cognitive Dissonance นะครับ คือเป็นความขัดแย้งนะครับเป็นความขัดแย้งในตัวเองนั่นเองครับ การขอโทษคือ การขอโทษคือการเปรียบเสมือนอย่างหนึ่งคือการยอมรับผิด คือการยอมรับผิดเรานะครับเราตั้งหลายเป็นการยอมรับผิด แต่ตัวตนอีกด้านแต่ตัวตนตัวตนอีกด้านเราเชื่อว่า ตัวเรามันโอเคนะนะที่เราได้พูดคำว่าขอโทษไป นะหรืออาจจะคิดว่าไม่น่าทำเรื่องผิดได้ ถ้าเราต้องขอโทษแปลว่าเราทำอะไรพลาดไป หรือไม่ก็ทำตัวแย่ๆต่อ คนอื่นนะครับ คำขอโทษจึงผูกกับอัตตานะ อัตตานั่นก็คือความเป็นตัวตนของเรานะครับอัตตาคือคืออะไรครับคือความเป็นตัวตน อัตตาที่มักจะบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ผิดนะครับตัวตนของของของท่านนะครับบอกว่าไม่ผิด นะแต่จริงๆมีคำกล่าวในกวีว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องสามัญ ของมนุษย์ to err is human นะครับ นะเพราะมนุษย์เราผิดพลาดได้เสมอทุกคนมีความผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา และแน่ละถ้าผิดแล้วก็ต้องขอโทษ นะครับ ดังนั้นคนที่จะเข้าใจสัจธรรมว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราจะผิด ก็น่าจะไม่ขวยเขินมากที่จะขอโทษและแน่นอนว่า ช่วยปรับปรุงป้องกันแก้ไขต่อไปด้วย นะแก้ไขต่อไปด้วย นั่นคือนะถ้ากล้าที่จะพูดอะไรเองครับ ดังนั้นบางคนก็อาจจะขอโทษง่าย บางคนมีหลายครั้ง มีหลายอย่าง ค้ำคอจะขอโทษทีแสนยากเย็นนัก แต่อย่างว่าเราผิดพลาดได้เสมอ การขอโทษจึงเป็นก้าวแรกของการยอมรับว่า เราผิด ซึ่งถ้าไม่ยอมรับก่อนนะ ท่านไม่ยอมรับก่อน การจะแก้ไขอันเป็นขั้นตอนต่อไปก็น่าจะตามมาได้ยาก จึงบอกว่าอยู่ที่อยู่ที่เราเองนะครับมันก็คือ อยู่ที่ ยกยกยกตัวตัวธรรมะนั่นคืออัตตาครับว่า ตัวตนของท่านนะครับว่าท่านจะจะพูดหรือไม่แต่บางบางครั้งบางคนก็ไม่ยึดที่อัตตาตัวตนมากนักก็จะพูด พูดง่ายๆและก็พูดบ่อยจนเกินไปแต่ว่าบางครั้งบางทีการพูด ขอโทษง่ายๆนะครับท่านขอโทษง่ายๆมันมันก็ไม่ดี นะหลายๆคนก็จะมองว่าอะไรจะผิดพลาดบ่อยขนาดนั้น แต่บางครั้งบางคน กว่าจะพูดคำว่าขอโทษเลยทั้งทั้งที่มันผิดอยู่ประจำแต่ไม่เคยพูดเลยอันนี้มันก็อีกอย่างหนึ่งครับมันมัน มันหลายมุมมอง แต่ว่า ถ้ายกยกธรรมะสักสักสองอย่างวันนี้ก็จะเอาอันนี้นี่ครับในส่วนของหนังสือ เป็นตัวเป็นตัวยกก็แล้วกันนะครับหนังสือธรรมวิภาคอีกเช่นเดียวกันนะครับ คือธรรมวิภาคนะธรรมวิภาคนะครับธรรมวิภาค ก็จะยกเอาแบบธรรมดาก็พอนะครับนั่นก็คือในส่วนของ ธรรมมีอุปการะมากกันแล้วกันนะครับธรรมมีอุปการะมากสองอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง สติ ความระลึกได้ สอง สัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวนะครับ ความรู้สึกตัวนะ นี่คือธรรมมีอุปการะมากทำเป็นเครื่องอุปการะ หรือเขาเรียกว่าไม่ให้พลั้งเผลอและไม่ให้พลั้งพลาดเรียกว่าธรรมมีอุปการะมาก ความระลึกถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้วเช่น นึกถึงการทำและคำที่พูดแล้วแม้นานแล้วหรือนึกถึง รูปเป็นต้นที่เคยเห็นมาแล้วแม้นานได้ก็ดี ความระลึกถึงสิ่งอันจักมีมาในภายหน้าเช่นนึกถึงความตายอันจักมีแก่ตนก็มี ความระลึกถึงสิ่งอันเป็นปัจจุบันเช่นนึกถึงไปทั่วกายหรือนึกกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ดีชื่อว่าสตินะครับ เมื่อกำลังทำอยู่กำลังพูดอยู่กำลังคิดอยู่ก็รู้ตัวว่ากำลังทำสิ่งนี้อยู่ กำลังพูดสิ่งนี้อยู่กำลังคิดเรื่องนี้อยู่เช่นกำลังยืนเดินนั่งนอนเป็นต้นรู้สึกตัวว่ากำลังยืนกำลังเดินกำลังนั่งกำลังนอนหรือเมื่อกำลังอ่านหนังสือ เขียนหนังสือเป็นต้นรู้สึกตัวว่าเรากำลังอ่านหนังสือกำลังเขียนหนังสือชื่อว่าสัมปชัญญะ ในอรรถกถากล่าวว่าสติสัมปชัญญะเป็นธรรมในอรรถกถานะครับอรรถกถากล่าวว่าสติสัมปชัญญะเป็นธรรมมีอุปการะคือนำมาซึ่งความเกื้อซึ่งความเกื้อกูลในการงานทั้งปวงนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมะธรรม นะเป็นธรรมมีอุปการะมากสองอย่างนะครับก็ยกเป็นตัวต้น นะครับในส่วนของตัวเสริมในส่วนของคำว่าขอโทษนะครับ เวลาจะพูดอะไรก็นะหรือจะทำอะไร มันก็ต้องมีมีสองตัวนี้เป็นตัวประกอบเป็นเบื้องต้นนะครับนั่นก็คือสติและสัมปชัญญะ และต่อจากนี้ไปก็จะนำในส่วนของเพลงของ นะครับในส่วนของเพลงของคุณ พงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับเพลงของคุณพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ มาเป็นตัวประกอบนะครับมาเป็นตัวประกอบนะ มาเป็นตัวประกอบเพลงของคุณพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับ มาเป็นตัวประกอบ เรื่องราวต่อจากนี้นั่นก็คือเป็นพระประโยคต้นว่าเพลงนี้ มีเนื้อหา ดีมากนะครับ มีเนื้อหาดีมาก ที่เป็นตัวสื่อสอนช่วยย้ำย้ำเตือนสติของเราอยู่เสมอว่า ย้ำสติและสัมปชัญญะเราให้ให้ ให้คิดให้ได้เพลงนี้อาตมาฟังแล้วนะครับฟังแล้วย้ำย้ำฟังแล้ว นั่นก็คือเป็นคนคู่หนึ่งนะครับนะเป็นคนคู่หนึ่ง ซึ่งอาจจะบอกได้ว่า คนหนึ่งนะครับคนหนึ่งนั้นก็คือว่า ทำงานทำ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 งานก็คือเขาเขาคิดแค่ว่า เขาไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็คือว่าเขารู้ว่าการงานของเขาเนี่ยครับ มันมันมันดีครับก็แต่แต่เขาก็จริงจังกับการมาก ก็คือไม่ได้ใส่ใจอีกสิ่งหนึ่งที่ซึ่งบอกว่า เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตของเขา ก็คือไม่ได้ใส่ใจมากแต่แต่หรือหรือเป็นการเปรียบมองมองข้ามไปแล้วว่า เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่มองข้ามไป แต่เมื่อแต่เมื่อ กว่ากว่าจะรู้ตัวอีกทีหนึ่งนั่นคือกว่าจะรู้ว่าสติหรือสัมปชัญญะนั้นสัมปชัญญะตนเองนั้น มันก็อาจจะช้าเกินไปหรือสายเกินไปคราวนี้เรามาแปลทีละตัวนะครับ ในส่วนของเพลงนี้ก็ขอบคุณในส่วนของเพลงของคุณ พงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับที่ใช้มา ที่อาตมาเอามาใช้ในส่วนของ เป็นกรณีศึกษาหรือเผยแผ่ให้หลายๆหลายๆท่านฟังนะครับไม่ได้มีจุดมุ่งหวังอะไร มากมายแต่เพื่อเป็นเครื่องชี้แนะแนะนำในหลายๆท่านหลายๆคนก็ขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของเพลงของคุณพงษ์สิทธิ์ คำภีร์เพลงขอโทษนะครับ ในส่วนตรงนี้สำหรับท่านที่ชอบก็ขอบคุณนะครับ ท่านที่ไม่ชอบก็ขออภัยนะครับ ท่านหลายๆท่านที่ชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ รับชมรับฟังแล้วเราก็จะมาพูดไป เป็นวรรคๆตอนๆนะครับเพื่อไม่ให้ในส่วนของว่า ใครอยากฟังก็ไปฟังได้นะครับซึ่งในส่วนยอดฟังตัวนี้ไป ร้อย ยี่สิบกว่าล้านเลยนะครับเพิ่งเอานำมานะครับมาพูดดังต่อไปนี้นะครับ นะครับว่าเนื้อหามันจะเป็นยังไง
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน
ผ่านไปอีกวัน กับชีวิตคนอย่างฉัน นี่แหละครับบางบางบางครั้งบางคนมันไม่ได้คิดอะไรมาก มันก็แค่แค่ว่า วันเวลาล่วงไปเฉยๆนะครับวันเวลาล่วงไปเฉยๆไม่ได้คิดอะไรมาก ก็คือ วันเวลามันล่วงไปล่วงไปโดยไม่ได้มีสติคิดว่าทำอะไรหรือสัมปชัญญะ รู้อะไรนะครับ
และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน
นี่ก็คือว่านะครับเป็นตัวพันวีวันกับชีวิตฉันและหน้าที่การงานที่ดูแข็งขันหน้าที่ของเขา คือมันเขาเรียกว่าเมื่อเมื่อเมื่อคนมาถึงจุดจุดหนึ่งจุดนั้นคือว่าเหมือนจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ก็จริงจังทำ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 นะครับ หน้าที่การงานที่ดูที่ดูดีนะครับดูแข็งขันดูเข้มแข็งดู มีมีกำลังใจหรือเครื่องกระตุ้นให้ทำงานอยู่ตลอดเวลา ก็คือใส่ใจในตรงนี้มาก นะครับ
ช่วยใครและใครมีความสุข
เขา เขาบอกว่า ก็คือว่าช่วยใครและใครมีความสุขการที่ว่าชีวิตของคนคนนี้ครับ มันมันมันได้ช่วยครับได้ช่วย ช่วยหลายๆคนนะครับก็คือเปรียบเสมือน ก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นหลายๆคนนะครับ ช่วยคนอื่นมีความสุข แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าลืมอะไรไปหรือเปล่าท่านลืมอะไร นะครับท่านลืมอะไร ตอนนี้ท่านท่านอาจจะบอกว่าทำเพื่อคนอื่นอย่างมากแต่ท่านลืมอะไรหรือเปล่าว่า สิ่งที่ท่านทำอยู่ปัจจุบันมันมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางบางครั้งเราลืมอะไรไปหรือเปล่า
ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับช่วยทุกทุกใจทุกใจ
แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป
คงขยันเกินไปนี่นะครับมาแล้วครับ ก็ถึงบอกว่าเมื่อเมื่อเชื่อช่วยคนอื่นช่วยคนอื่นได้มันมันคือการขยันจนเกินไป ที่ทำแต่คนอื่นโดยโดยไม่ได้นึกถึงอะไรรู้ไหมครับนั่นก็คือนึกถึง ตัวเองครับ นึกถึงตัวท่านเอง หรือตัวเราเองนะครับไม่ได้นึกถึงอะไรเลย นะครับ
จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา
จนลืมใครจนลืมว่ามีใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา ใช่ครับ ท่านทั้งหลายรู้ไหมครับว่า เนี่ย หลายๆครั้งเราพยายามบอกกับ สังคมหรือบอกกับตัวเองว่า ช่วยเขานะทำให้สังคมดีมีอะไรดี แต่บางครั้งเราเราหาได้กับมองในมุมของเราไหมว่า เวลาของเรานั้นมันมีมันมีเช่นเดียวกันเวลาของเราเองเนี่ยครับ หรือใครสักคนหนึ่งที่ เขาต้องการเวลา เขาต้องการเวลาหรือพูดง่ายๆเขาต้องการเราเนี่ยนะครับ เขาต้องการเรา นะครับ ทุกคนมีเวลากันทุกคนนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันหมด ท่านทำอะไรบ้างท่านทำอะไรบ้างใครคนหนึ่งที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาก็คือว่า หนักจนเกินแล้วก็ลืมไปเลย เขาต้องการเวลาจากเราเขาเขาต้องการให้เรากลับมา แต่เรากลับลืมนั่นก็คือว่า เหมือนเหมือนประโยคตรงนั้นว่าขยันเกินไปคุณขยันเกินไปใช่ไหม จริงหรือเปล่าครับในปัจจุบัน
เพื่อกินข้าวเย็น กับเขา
คุณกินข้าวเย็นครั้งสุดท้ายกับคนที่สำคัญคนหนึ่งเมื่อไหร่ครับ นะเมื่อไหร่ นะเมื่อไหร่ ถามตรงนี้แค่พอว่า ก็คือว่า เขาคนนี้ครับต้องการให้ให้ให้คนนี้มากินข้าวเย็นนะครับ
เพื่อโอบกอดเขา
โอบกอดเขาให้ความสุข
บางบางเวลา
บ้างแค่แค่บางเวลาเท่านั้นเขาต้องการแค่นั้นเขาไม่ได้ต้องการมาก หรือบางสิ่งบางอย่างที่ ให้เขาได้ แต่เรากลับเคยให้เขา
เวลา
ขอโทษ ที่วันนี้ ฉันเพิ่งมีเวลา นี่แหละครับ คำว่าขอโทษ ฉันเพิ่งมีเวลา ทำไมถึงบอกว่าเพิ่งมีเวลาก็คือว่าเพิ่งมีในตอนที่ว่า มันไม่มีความหมายหรือความสำคัญอะไรแล้วที่ที่คุณ มัวแต่มองข้ามหรือข้ามความสำคัญไป คือ มันผ่านไปแล้วครับแล้วเพิ่งมาพูดคำว่าขอโทษ บางครั้งการขอโทษก่อนดีครับ แต่ช้าไปเหมือนตรงนี้ มันจึงรู้คำคำว่าเวลามันสำคัญเช่นกัน
แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ
นี่ครับ แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ก็คือพูดไปแล้วว่าขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าแล้วครับก็คือไม่มีเขาแล้ว ตอนที่เขายังอยู่เขาทำดีกับเราแต่เราไม่เคยให้เวลาเขาให้ความสำคัญกับเขา ไม่เคยเลยไม่เคยใช้สติสัมปชัญญะที่พูดเป็นธรรมะเบื้องต้นว่าให้แก่เขาเราไม่เคยใช้นะครับ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ เพิ่งเจอนะครับ ในความสำคัญของเขาเราเพิ่งเห็น มองข้ามไปใส่ใจในส่วนอะไรมากกว่า ที่เป็นใส่ใจในส่วนของปัจจัยภายนอก ไม่ได้ใส่ใจตรงใจตรงนี้นะ นะไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ ใส่ใจที่เป็นปัจจัยภายนอกสิ่งต่างๆที่มันเป็นภายนอกว่าต้องเอามาอย่างนี้แต่หากเรารู้ไหมสิ่งเล็กๆที่มันเป็นจิตใจครับมันสำคัญมากกว่า แต่เรากลับคิดไม่มองไม่เห็น
อ ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด
ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด นี่นะครับถึงบอกว่าเขาเพิ่งคิดเราหลายๆคนเพิ่งคิดได้หรือคนนี้เพิ่งคิดได้ว่า ควรดูแลที่สุด คือคนคนนี้นะครับ นะ
บอกคำว่ารักออกไปสักดังสุดเสียง
บอกไปครับบอกไปเลยครับบอกไปเลยครับบอกไปบางครั้งเราบอกครับแต่บอกตอนไหนครับ บอกตอนไหนรู้ไหม
กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน
บอกตอนที่มันไม่มีความหมาย ก็คือบอกไปกับความว่างเปล่าที่มันอยู่ข้างหน้า ไม่ได้บอกตอนที่เขายังอยู่หรือตอนไหนก็ช่าง อย่างเช่นอาตมานะครับบอกกลับไปบ้านเป็นห่วงใครก็พูดไปเลย เป็นห่วงแม่เป็นห่วงพี่น้องอะไรเป็นห่วงเพื่อนร่วมงานเมื่อเช้าก็บอกว่า ป้องป้องกันตัวเองในทุกๆวันนะก็บอกเพื่อนบอก พี่บอกน้องบอกใครหลายๆคนครูบาอาจารย์ก็บอกนะบอกป้องกันตัวเองในทุกๆวันนะ นี่ครับอยากพูดก็บอกไปเลยครับอย่าพูดเมื่อตอนเหมือนเรื่องนี้ครับ เขาบอกนะครับ ไม่ได้บอกตอนหน้าคือพูดไปสดังเดียวผมรักคุณแต่เขาไม่ได้อยู่แล้วไม่มีความหมายนะครับ ไม่มีความหมายอะไร
ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาว
มันไม่มันไม่มีอะไรอยู่เลยครับฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาวมันก็คือความว่างเปล่านั่นเองครับมันไม่มีอะไร ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาวคือมันมันไม่มีความสวยงามมันมีแต่ความเงียบมันมีแต่ความโล่งเปล่า ไม่มีอะไรเลยเมื่อเมื่อถึงบอกว่าเรื่องนี้ถึงบอกว่าเขาคนนี้ จริงจังกับงานจนเกินไป ไม่ได้ใส่ใจบางเรื่องบางอย่างที่มันเป็นเรื่องสำคัญหรือหรือหรือหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเป็นเรื่องสำคัญมาก ควรจะใส่ใจ บ้างนะครับ ถึงบอกว่าเราข้ามความสำคัญในบางเรื่องไป ในบางเวลาแล้วจะกลับมาแก้ไขมันแก้ไขอะไรไม่ได้ไหม ข้อตรงลงครับข้อตรงลงลงไหนลงศพ ป๊อกป๊อกป๊อก กินข้าวนะ ข้อทำไมครับข้อทำไมเพื่อ ข้อเพื่อ เขามันถ้าพูดถึงจริงๆมันไม่รู้สึกหรอกครับ มันดับไปแล้ว จุดธูปก็อาจจะรู้ได้ ในส่วนของการจุดธูป แต่อย่าไปเคาะครับตอนที่เขาเสียแล้ว อยากจะทำอะไรให้เขาหรือให้ใครก็ตามทำตอนที่เขายังอยู่ แล้วจะมาแล้วเมื่อไม่ได้ทำปุ๊บแล้วจะมาพูดตอนที่บอกว่าขอโทษที่วันนี้ นะฉันเพิ่งมีเวลาอย่าพูดเถอะมันสายไป นะ ตรงนี้ก็ถือว่าขอบคุณในส่วนของเพลงของ คุณพงษ์สิทธิ์ คำภีร์มากๆนะครับที่ในส่วนของอาตมาได้นำมา เป็นตัวนะครับส่งเสริม เป็นสื่อบอกยังท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเป็น เป็นเด็กๆนักเรียนเป็นเยาวชนเป็นหนุ่มๆสาวๆเป็นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครูบาอาจารย์ทุกท่านก็ <coughs> นะเป็นตัวเสริมอาตมาไม่ได้ไม่ได้สิ่งที่พูดไปอาจจะไม่ไม่ถูกใจก็ขอโทษนะครับนะก็เป็นอาจจะบอกว่าจุดจุดหนึ่งหลายๆท่านอาจจะเป็นเป็นตัวคิดที่ดีกว่าผม แต่สิ่งหนึ่งเขาบอกเลยว่า ถ้ามีเรามีอะไรที่เป็นตัวสาระสื่อออกมานะครับพูดออกมาเลยครับ พูดมาเลยหรือนำนำนำประโยคหลายๆท่านหลายๆคน นะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะ มานั่งคิดตัวเองว่ามันไม่มีเวลานะครับ นะจงใช้ ทำมีอุปการะมากนั่นก็คือสติและสัมปชัญญะควบคู่กันในไปทุกๆวันและทุกๆเวลานะครับ แต่แต่ธรรมดาของมนุษย์คนเราครับมันมีความผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา มีความผิดพลาดอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ขอแค่เพียงว่าผิดพลาดไปแล้วเรากลับมานึกได้นะ อาจจะพูดขอโทษหรือพูดเป็นแรงบวกก็ได้ครับ พูดเป็นแรงบวกที่ว่าเป็นเสริมตัวเสริมกำลังใจอาจจะไม่ใช่ขอโทษ อาจจะบอกว่าเราแก้ไขมันได้เราทำให้มันดีได้ไม่เป็นไรเนาะ <coughs> นะ ตรงนี้นะครับไม่เป็นก็ถือว่าเอามาทำได้ นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างวันเวลาที่ล่วงผ่านไปผ่านไปท่าน อย่าปล่อยมันเปล่าประโยชน์นะให้มันเฉยไปเฉยๆ นะครับจงทำให้มันมีคุณค่าและมีเมื่อมีโอกาสและใช้โอกาสให้มันคุ้มค่าอย่ามาพูดว่าไม่มีเวลา เพราะเมื่อตอนนั้นเมื่อเรา ได้แต่ตั้งประเด็นคำถามว่าไม่มีเวลาเวลามันน้อยไปทั้งๆที่เวลาชีวิตของคนเราทุกคนครับมันเท่ากันหมด เวลาที่เดินเป็นนาฬิกานั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่เวลาชีวิตของเรานั้นมันน้อยลงไปเรื่อยๆ ท่านไม่รู้หรอกว่าตอนไหนเมื่อไหร่ที่เราจะไม่ได้ใช้เวลาชีวิตตรงนั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับในส่วนของเพลงของคุณ พงษ์สิทธิ์ คำภีร์นั่นก็คือเพลงขอโทษนะครับที่ใช้มาเป็นตัวแปรตัวนำ สื่อสาระในวันนี้ นะ ตรงนี้ก็ถือว่าได้นำพา มาแสดงความคิดเห็นวิจารณ์วิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์ธรรมะในตัวของเพลงนี้นะครับ เป็นเสริมในส่วนตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุก คนนะครับที่รับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอสวัสดี ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ทุกรูปนะครับขอความนะเจริญพร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญ นะ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะอาตมานำสื่อเสนอมาวันนี้ก็ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอ สวัสดีและก็ขอเจริญพรครับผม